สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
รูปแบบการต่อสู้สะท้อนดวงดาวเป็นรูปแบบที่เรียบง่ายของเหมยกงเจอ มันไม่สามารถเปรียบเทียบกับราชาปีศาจนกยูงได้ แต่เธอก็ยังคงใช้ความสามารถในการสะท้อนดวงดาวนี้อยู่ แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าซูร่าสามารถช่วยเธอได้มากแค่ไหน แต่เธอก็ทุ่มสุดตัวโดยไม่ลังเล เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ทรงพลังในระดับราชาปีศาจจะต้องไม่มีการลังเลและสงวนท่าทีใดๆ แต่ทว่าในครั้งนี้ ราชาปีศาจอีกาดำได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว เนื่องจากเป็นกำลังระดับเทพ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกโจมตีเป็นครั้งที่สอง ในช่วงเวลาที่มงกุฎนกยูงสีทองถูกเปิดเผย ร่างของราชาปีศาจอีกาดำก็กลายเป็นภาพลวงตาแล้ว และหมอกสีดำตรงหน้าเธอก็ถูกขยับ แต่ก็กลายเป็นหมอกสีดำด้วยเช่นกัน หมอกสีดำที่ถูกถอดออกกลับเข้าไปด้านในและหมอกสีดำที่เขาแปลงร่างเป็นมัน ก็พุ่งไปข้างหน้าเพื่อตอบสนองต่อการโจมตีแบบกระทันหันของเหมยกงเจอขณะเดียวกัน เสียงหายใจเย็นๆที่ดังออกมาจากหมอกสีดำ และด้วยความตกตะลึงของจิตสำนึกพระเจ้า ขนนกยูงที่เหมยกงจือแทงก็หยุดลงอย่างกระทันหัน แม้ว่าปัจจุบันจะมีฐานการฝึกฝนของเหมยกงเจอพรสวรรค์ทางสายเลือดอันทรงพลังของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงและการควบคุมพลังแห่งอวกาศ แต่ก็สามารถรับมือกับพลังของระดับ9ได้ แต่ทว่าระดับเทพก็คือระดับเทพ และมีช่องว่างระหว่างระดับ9ด้านหน้าและด้านหลังด้านซ้ายขวามืดสนิท แต่เหมยกงจือยังคงสงบสติอารมณ์ได้ ผมยาวบนศีรษะของเธอเปลี่ยนจากสีน้ำเงินนกยูงเป็นสีขาวทันที ฟันเสือขนาดเล็กสองซี่ปรากฏขึ้นและเสียงคำรามเล็กๆที่ยังไม่โตก็หลุดออกมาจากปากของเธออย่างกระทันหัน แม้ว่าราชาปีศาจอีกาดำจะประเมินเธอไว้สูงและได้เตรียมใจไว้แล้ว เขาก็ยังคงตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้ ในเสียงคำรามของเสือ ความกลัวต่อราชาปีศาจอีกาดำจากสายเลือดที่ลึกที่สุดทำให้ร่างกายของมันแข็งตัวชั่วขณะ และหมอกสีดำก็สลายไปในทันที สีขาวของผมยาวของเธอกลับกลายเป็นสีน้ำเงินนกยูงอีกครั้ง และแสงสีเงินก็ส่องประกายและเหมยกงเจอก็ออกมาจากอากาศบางๆ จากวงล้อมของหมอกสีดำและเคลื่อนไหวทันที สายเลือดคู่งั้นเหรอ ราชาปีศาจอีกาดำมีท่าทางตกใจ พยัคฆ์ขาวงั้นเหรอ มันเป็นสายเลือดจักรพรรดิปีศาจสองตนงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง ใช่แล้ว สายเลือดที่สองของเหมยกงจือก็คือสายเลือดของพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์เสือ ไม่ใช่ราชาเสือสีทองหรือราชาเสือแห่งแสง แต่เป็นราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวต่างหาก พยัคฆ์ขาวถือกำเนิดจากเผ่าพันธุ์พยัคฆ์ขาวแห่งแสงเป็นสายพันธุ์ย่อยของพยัคฆ์ขาวแห่งแสง และมีจำนวนน้อยมาก เป็นที่รู้จักในนามแสงแห่งพระเจ้าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว เป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอันดับสูงมาก ในสมัยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ในแง่ของอันดับนั้นเทียบได้กับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ ราชาปีศาจอีกาดำตกตะลึงในทันที แต่ความตกตะลึงนี้ยังคงอยู่เพียงชั่วขณะเท่านั้น เพราะเหมยกงเจอได้หันหลังและวิ่งหนีไปแล้ว โดยมีแสงสีเงินวาบบนร่างกายของเธอและอยู่ห่างออกไป100 เมตร หลังจากวาบไป 2-3 ครั้ง ในขณะนี้เมืองเคอรีที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาเกิดความปั่นป่วนรุนแรงขึ้นอีกครั้ง และการปะทะกันครั้งที่3ระหว่างจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตตันและราชาปีศาจนกยูงบนท้องฟ้าก็สิ้นสุดลง ภูเขาในเคอรีสั่นสะเทือนพื้นดินและแสงสีเงินบนท้องฟ้าก็จางลงอย่างรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัด แสงสีทองบนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันก็หรี่ลงอย่างมากเช่นกัน และขนหางฟีนิกซ์เพียง2 ใน 3 เส้นเท่านั้นที่ยังคงเป็นสีทอง แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์และรัศมีแล้ว ก็ยังดีกว่าราชาปีศาจนกยูงมาก เมื่อมองดูการต่อสู้ในอากาศ ราชาปีศาจอีกาดำก็ไม่ลังเล บินออกไปในทันทีและตรงไปไล่ตามเธอแม้ว่าพื้นที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่การไล่ล่าของระดับเทพก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย โดยอาศัยรัศมีมืดเล็กๆที่เหลืออยู่บนตัวของเหมยกงเจอวินาทีถัดมา ราชาปีศาจอีกาดำก็ปรากฏตัวออกมาจากรัศมีมืดเล็กๆของเธอแล้ว ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วเหมยกงเจอรู้สึกเพียงว่าเลือดในร่างกายของเธอแข็งทื่อจากนั้น รัศมีของสายเลือดก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว เลือดของอีกาดำระดับเทพพรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์อีกาดำสามารถกลืนกินเลือดของศัตรูเพื่อเพิ่มพลังให้สายเลือดของตัวเองได้ดังนั้น อีกาดำจึงถูกเรียกว่าอีกาแวมไพร์ด้วย พวกมันจัดการได้ยากยิ่งในสนามรบแรกขึ้นชื่อว่าฆ่าไม่ตาย พลังของสายเลือดที่มันดูดซับเข้าไปไม่เพียงแต่ทำให้สายเลือดของพวกมันแข็งแกร่งขึ้นชั่วคราวเท่านั้น แต่ยังเพิ่มพลังชีวิตให้กับพวกมันอีกด้วย มันจบแล้วเหมยกงจือเข้าใจว่าวิธีการที่เธอสามารถใช้ได้นั้นอ่อนแอที่สุดเมื่อเผชิญหน้ากับผู้มีพลังระดับเทพแต่ในขณะนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกก็คือตั้งแต่เริ่มลงมือจนถึงปัจจุบันทำไมซูร่าที่ร่วมมือกับเธออย่างอธิบายไม่ถูกและโดยปริยายถึงไม่ทำการโจมตีตั้งแต่ต้น เมื่อเธอหนีมาเธอก็ไม่เห็นซูร่าด้วยซ้ำ เขาอยู่ยงคงกระพันและจากไปแล้วงั้นเหรอ ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงในหูของเธอเป็นเสียงที่ไพเราะมาก ม้วนตัว แรงแห่งจิตวิญญาณกลายเป็นความว่างเปล่าในทันทีและเหมยกงจือรู้สึกเพียงว่าพลังจิตวิญญาณอันทรงพลังพัดผ่านเธอไปในช่วงเวลาต่อมาเธอก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ราชาปีศาจอีกาดำที่กำลังพัวพันกับหมอกดำเริ่มใช้หมอกดำเพื่อดูดเลือดเพื่อกำจัดเหมยกงเจอหมอกดำที่เขาได้เปลี่ยนให้กลายเป็นกลุ่มหมอกดำกระเด้งขึ้นเหมือนไฟฟ้าช็อตถอยหลังออกไปทันที มือข้างหนึ่งจับเหมยกงจือที่กำลังล้มไว้แน่นและรับร่างอันนุ่มนวลของเธอไว้ในอ้อมแขนเขายังคงสวมหน้ากากเขายังคงสวมชุดเดิมแต่ขณะนี้ซูร่าดูเหมือนจะแตกต่างออกไป ดวงตาของเขาดูเฉยเมยเล็กน้อยและดูเหมือนจะมีความสง่างามอย่างไม่มีที่สิ้นสุดราชาปีศาจอีกาดำที่กระโดดออกมาจากหมอกสีดำร่างที่เป็นมนุษย์มองดูไต้หยางหนิงอย่างเย็นชาขณะนี้ไต้หยางหนิงอยู่ในความกลัวเมื่อมองไปที่การดำรงอยู่ที่สวมหน้ากากตรงหน้าเขาด้วยความสยองขวัญเจ้าเป็นใครเมื่อสักครู่นี้ที่เขาได้ยินคำว่าม้วนตัวดังขึ้นมันรู้สึกถึงการกดขี่ข่มเหงอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งของจิตสำนึกพระเจ้าซึ่งมันไม่เคยรู้สึกมาก่อนเมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันชวนให้นึกถึงสายเลือดพยัคฆ์ขาวของเหมยกงเจอมันจะไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวได้อย่างไรเจ้าคิดว่าถ้าข้าไม่ปล่อยโดยตั้งใจเจ้าจะพบร่องรอยของเราได้ไหมมันแทบจะเหมือนกับบุคคลที่แข็งแกร่งบนท้องฟ้านั้นเลย ซูร่าพูดอย่างใส่ใจเจ้าหมายความว่าอย่างไร ไต้หยางหนิงจ้องมองไปยังสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งมีเพียงรัศมีระดับที่7บนร่างกายของเขาดูเหมือนว่าจะเป็นมนุษย์ด้วยแต่เกิดอะไรขึ้นกับความผันผวนของจิตสำนึกพระเจ้าเมื่อสักครู่ซูร่าหรือถังซานเหลือบมองไปบนท้องฟ้าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันซึ่งได้เริ่มเตรียมการประทะครั้งที่4แล้วและราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงหวังชิงซึ่งสั่นคลอนอยู่แล้วและไม่สามารถรักษาสถานะการเลื่อนตำแหน่งชั่วคราวของตนไปเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ เขาถอนหายใจเบาๆท้ายสุดแล้วมันก็ต้องใช้เวลานานขึ้นข้าทำได้แค่ต่อสู้เพื่อมันเท่านั้น ในขณะที่พูดถังซานก็วางแขนไว้รอบตัวเหมยกงเจอแต่ร่างกายของเขาหันไปทางทิศตะวันออกดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างรวดเร็วมาสิถังซานพูดขึ้นลมหายใจประหลาดพุ่งออกมาจากตัวเขามันเป็นรัศมีสีฟ้าอ่อนทันทีที่รัศมีนี้ปรากฏขึ้นราชาปีศาจอีกาดำไต้หยางหนิงก็ค้นพบทันทีว่ามนุษย์ตรงหน้าเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงรัศมีสีฟ้าอ่อนดูเหมือนจะมีบรรยากาศที่สง่างามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งแม้แต่โลกทั้งใบก็ผลักไสเขาออกไปทุกสิ่งรอบตัวเขาบิดเบือนไปในทันทีด้วยฐานการฝึกฝนของเขาที่ระดับราชาปีศาจเขาไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่น้อย ทางทิศตะวันออกของเมืองเคอรีห่างออกไปหลายร้อยลี้มีทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาทะเลแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกใบนี้จนแทบมองไม่เห็นขอบทะเลแม้แต่นิดเดียว ตามตำนานเล่าว่าในท้องทะเลมีเผ่าพันธุ์แห่งท้องทะเลอันทรงพลังอยู่มากมายและผู้ที่แข็งแกร่งในเผ่าพันธุ์แห่งท้องทะเลเหล่านี้ยังมีตัวตนที่สามารถแข่งขันกับจักรพรรดิปีศาจได้อีกด้วย แต่ตำนานนั้นก็เป็นแค่ตำนานอย่างน้อยก็ไม่มีกลุ่มคนในท้องทะเลใดกล้าที่จะโจมตีทวีปแห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วเหล่าปีศาจและภูตวิญญาณคือผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้ ทะเลสีฟ้าในตำนานที่เป็นแหล่งกำเนิดชนเผ่าท้องทะเลนับไม่ถ้วนนี้ยังมีชื่อที่น่าฟังอีกด้วยนั่นคือทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุดทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุดมีคนทะเลนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่และทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุดมีสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุดนั้นค่อนข้างสงบตลอดเวลาแม้แต่ปีศาจและภูตวิญญาณที่อาศัยอยู่ริมทะเลก็ไม่ค่อยไปที่ทะเลแห่งนี้เพื่อหาอาหารเพราะพวกเขารู้ดีว่าคนทะเลมีจริง บางทีความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ทะเลอาจเทียบไม่ได้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจและภูตวิญญาณแต่ทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุดนั้นกว้างใหญ่เกินไปแม้แต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่ออกจากดินแดนและเข้าสู่อาณาเขตของทะเลได้อย่างง่ายดายเพราะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในมหาสมุทรสีน้ำเงินอันไร้ขอบเขตนี้ แต่ในขณะนี้เองในมหาสมุทรสีน้ำเงินอันกว้างใหญ่ไพศาลจู่ๆก็มีคลื่นลูกหนึ่งเกิดขึ้น และคลื่นลูกนั้นก็ปั่นป่วนอย่างไม่มีสาเหตุ ไอน้ำจำนวนมากพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและกลายเป็นเมฆดำในอากาศเมฆดำบดบังท้องฟ้าและไอน้ำจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วในมหาสมุทรสีน้ำเงินอันกว้างใหญ่มีสัตว์ทะเลจำนวนมากมายลอยขึ้นมาบนผิวน้ำและจ้องมองไปบนท้องฟ้า พวกมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกมันรู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ ท่ามกลางเมฆที่หนาขึ้นเรื่อยๆ มีแสงสีทองระยิบระยับจางๆในพื้นที่พันลี้จากชายตะวันออกของทวีป เผ่าพันธุ์แห่งท้องทะเลทั้งหมดตกตะลึงและเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าด้วยความสยองขวัญ เสียงฟ้าร้องคำรามอันรุนแรงพร้อมกับสายฟ้าสีทองนับไม่ถ้วนทำให้ท้องทะเลตะลึง สมาชิกกองทัพเรือจำนวนมากสั่นสะท้านหลังจากขุดเจาะกลับขึ้นสู่ผิวน้ำเมฆสีดำกำลังลอยตัวมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก หน้าที่เมืองเคอเรรอยยิ้มโหดร้ายปรากฏที่มุมปากของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันทุกครั้งที่มันกระทบกับการต่อสู้ของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงมันจะต้องทนต่อการสะท้อนกลับที่แข็งแกร่งแต่ในเวลาเดียวกันพลังของราชาปีศาจนกยูงก็ถูกกลืนกินไปอย่างมากเช่นกัน สายเลือดนกยูงนั้นทรงพลังจริงๆแม้แต่จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตตันก็ไม่สามารถทำร้ายราชาปีศาจนกยูงต่อหน้าบรรพบุรุษอาวุโสซึ่งเป็นจักรพรรดิปีศาจในระดับนี้สิ่งที่ทำร้ายราชาปีศาจนกยูงจริงๆก็คือโชคของบรรพบุรุษของมันเองจากปฏิกิริยาตอบสนองของโชคบรรพบุรุษ ร่างกายของมันอ่อนแอลงเรื่อยๆมันต้องใช้แก่นสารและสายเลือดเพื่อระดมโชคลาภของบรรพบุรุษอาวุโส จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันมั่นใจว่าหากมีการกระทบอีก2 ครั้งราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงก็จะล้มลงแม้ว่าเมืองเคอรีด้านล่างจะพังทลายลงก็ไม่เป็นอะไรราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขายังคงมีแต่ความเฉยเมยและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะยอมแพ้ และจำนนต่อข้าแม้ว่าเจ้าจะต้องตายข้าก็จะปล่อยให้คนของเจ้ามีชีวิตอยู่ภายใต้นามของข้าเมืองเคอรีก็จะปลอดภัยเพราะท้ายที่สุดแล้วที่นี่คือที่ที่เธออาศัยอยู่ข้าจะไม่ทำลายเธอและทำลายการใช้ชีวิตของเธอจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันกล่าวอย่างเย็นชา ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะงั้นเหรอแม้ว่าโชคลาภทั้งหมดของบรรพบุรุษของข้าจะถูกเผาไหม้เผ่าพันธุ์นกยูงก็จะไม่มีวันยอมแพ้ขณะที่เขากล่าวมงกุฎนกยูงทองบนหน้าผากของเขาที่กลายเป็นภาพลวงตาเล็กน้อยก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันอีกครั้งมันสว่างขึ้นกลุ่มเปลวไฟสีทองพุ่งขึ้นในมงกุฎทองและเชื้อเพลิงก็คือมงกุฎทองนั่นเองเจ้าบ้าไปแล้วงั้นเหรอการเผามงกุฎทองเป็นการเผาโชคบรรพบุรุษไม่เพียงแต่เจ้าจะต้องตายเมื่อสายเลือดของนกยูงของเจ้าสูญเสียโชคของบรรพบุรุษทั้งหมดทุกคนก็จะตาย ฟีนิกซ์คิตตันพูดขึ้นโดยไม่คาดคิดว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะสุดโต่งได้ขนาดนี้ แล้วไงล่ะ ต่อให้เผ่าพันธุ์ของข้าพังทลายหมดสิ้น แล้วเจ้าจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เอาละให้ข้าดูว่าข้าจะพาเจ้าไปด้วยได้ไหม หรือถ้าเจ้ายังรอดและมีชีวิตอยู่ เจ้าก็จะต้องทนทุกข์ทรมานไม่รู้จบในอนาคต ดวงตาของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงดูเหมือนจะคลั่งไปกับการเผามงกุฎทอง นั่นคือโชคของบรรพบุรุษอาวุโส
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ